Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BFF Best Friend Forever Channel เย้ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่งานแต่งงานของพี่บีและพี่มาร์กนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องให้ทุกคนดูนะนี่ งานแต่งงานริมทะเลที่สวยมากๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้เครดิตแล้วกันเนาะ เอาเป็นท้ายคลิปนั่นแหละนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานแต่งกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย เย้
And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three, we'll all be best friends too.
เรียกได้ว่างานแต่งงานนี้หรูหราอลังการมากเลยนะคะ แล้วก็ <coughs> ตอนนี้นะแขกก็เริ่มเข้ามากันแล้ว ดูหน้างานพอหอมปากหอมคอนะคะ เข้าไปในงานกันดีกว่าไปเลย สวยมากๆเลย โอ้โห เรียกได้ว่านะคะ ลงทุนลงแรงกันเลยทีเดียว สมกับเป็น CEO ของบริษัท BFF นะคะประมาณนี้เลยเนาะสวยมากนะคะ ขออนุญาตหาที่นั่งสักเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้เนาะ แขกก็เริ่มมากันเยอะแล้วล่ะนะคะ เอาเป็นตรงนู้นดีกว่านะ ไป ก็นะคะ มีดารามากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะคะ มาร่วมในงานแต่งงานของเรานะคะ โอเค เราได้ที่นั่งของเราแล้ว อาจจะพูดไม่รู้เรื่องนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> มารอบ่าวสาวกันดีกว่าค่ะ ตื่นเต้นนะเนี่ย โอเคค่ะ เสร็จหน้าที่ตรงนี้แล้วเราก็จะมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ สัมภาษณ์สองคนนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเลื่อนมาประมาณ2อาทิตย์เนาะ เพราะว่าเกิดเรื่องอะไรหลายๆอย่างขึ้นน่ะ แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีใช่ไหมคะพี่มาร์ค
ใช่ครับผมตื่นเต้นมากและคนที่ตื่นเต้นกว่าใครเพื่อนนะครับผมก็คือพี่บีเนี่ยแหละนอนไม่หลับเลยนะฮะได้ข่าวนะ <laughs> เมื่อวานนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยอย่าเผากันแบบนี้ดิ
จะไม่ให้เผาได้ยังไงเราวันนี้เกือบตื่นสายแล้วเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยมาร์ค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นสองคนนี้นี่เดี๋ยวก่อนอยู่ทีไรนี่ตีกันทุกทีเลยจะแต่งงานกันอยู่แล้ว เฮ้ยจะไม่ให้บ่นได้ไงอ่ะดูดิกวนประสาทไม่เลิกเลยเนี่ยเห็นไหมนะ อ้ายตายแล้วโชว์หวานไปหนึ่งทีนะคะสำหรับสองคู่นี้โอ้โหต้องรอติดตามเลยนะคะนี่แค่งานช่วงบ่ายนะยังมีงานช่วงกลางคืนอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ยังมีงานกลางคืนอีกรอนะ
รอดูได้เลยค่ะ